มองมองเลยเหรอหรือว่าคุยไปมองไป
คุยไปมองไปก็ได้
โอเคโอเคคือจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องตื่นเช้าอีกวันหนึ่งในชีวิตผมเลยก็คือนอนตั้งประมาณตีสี่กว่านะครับกว่าจะวางแผนทำคลิปแล้วก็วางแผนตารางงานต่างๆของเดือนมกราคมนะฮะก็กว่าจะได้นอนก็ตีสี่แต่ว่าวันนี้จะต้อง มีธุระนะครับตอนเช้าเลยนะฮะช่วงแรกก็ผมจะต้องเอารถฟันนี่ผมเนี่ยไปให้กับช่างแถวบ้านเนี่ยมาดูเพราะว่ามันมีขึ้นตัวโชว์ พี เอส เอ็ม อะไรก็ไม่รู้นะฮะก็เขาก็เขา service ทั้ง Lamborghini แล้วก็ Porsche ด้วยนะครับผมก็เลยเอา Porsche ไปให้เขาดูให้แล้วก็อาจจะจอดยาวเลยนะฮะประมาณสัก สี่ห้า วันได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักแปดโมงกว่าก็นัดน้องไป ปล่อยปลาไหลแล้วก็ถวายหนมเส้นนะครับเนื่องจากว่าไป ถามพ่อปู่ว่าเออเนี่ยปีมกราหกห้าเนี่ยตั้งแต่หกห้าเป็นต้นไปเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงบ้างพ่อปู่ก็ทักมาว่าแล้วทำบุญตอนทำบุญปีใหม่หรือยังเออยังไม่ได้ทำนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยต้องตื่นเช้ามานะครับไปถวายขนมจีนแล้วก็ไปปล่อยปลาไหลนะฮะที่วัดก็ตอนนี้แฟนผมเนี่ยก็ได้เอาไปไปจองขนมจีนละขนมจีนหนึ่งคนเนี่ยต้องถวายกี่อันวะเก้า เก้ากรัมเขาเรียกเก้าจับไหมขนมจีนก็เป็นจับนะเก้าจับเก้าจับน้องเออนะก็ต้องประมาณเก้าจับต่อหนึ่งคนก็สี่คนก็เก้าสี่สามสิบสอง สามสิบสองชุดนะฮะไม่รู้พระท่านจะฉันหมดไหมนะแล้วก็ถวายไม่ไม่ใช่ปล่อยปลาไหลเนี่ยไปปล่อยที่แม่น้ำเนี่ยนะฮะก็คนละสามตัวก็ผมตื่นสายกว่าคนอื่นเขาก็ไปจัดการทำธุระให้ก่อนนะฮะไปที่ตลงตลาดให้เรียบร้อยนะฮะส่วนผมเองก็จะไปหาช่างเพื่อที่จะเอารถไปจอดที่นู่นแล้วก็เดี๋ยวแฟนผมจะมารับนะฮะแล้วก็เปลี่ยนรถแล้วก็ไปวัดกันนะฮะระหว่างนี้ก็เบลอๆนะฮะซัดกาแฟไปสองกระป๋องนะเมื่อเช้านะฮะไม่ใช่กาแฟกระป๋องหนึ่งแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังอีกกระป๋องหนึ่งนะฮะนี่นะ อ่ะโอเคได้อยู่ก็ระหว่างนี้วันนี้ เห็นน้องเฟียบอกว่าจะถ่ายกิจกรรมทั้งวันนะครับวันนี้ผมก็มีวิ่งด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงบ่ายจะต้องนอนหรือเปล่าง่วงๆเหมือนกันนะฮะแต่ดูก่อนมันอาจจะยังไม่ fresh ไงมันยังไม่มีกาแฟกาแฟสดเข้าร่างกายนะฮะมันก็เลยยังไม่ fresh เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอย่างนี้ผมต้องอนุญาตไปเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันจะหมดเดี๋ยวทางอู่เขาจะหาว่าโอ้โหนิรนามเทรดเดอร์ไม่ไม่ยอมเติมน้ำมันเลยนะเติมน้ำมันก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะฮะเติมมาขำสักห้าร้อยแล้วกันนะ ฝั่งนี้ปะวะใช่ใช่ใช่โอเค ไม่ได้ขับนานลืมนะฮะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้าห้าร้อยครับ
เป็น V Power นะคะ
เออ วี วี Power ครับ เลยครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับแล้วผมครับเดี๋ยวผมแจ้งนะครับผมได้ครับขอบคุณครับ โอเคนะฮะก็ตอนนี้แฟนผมมาแล้วนะฮะเราก็ฝากรถฟันนี่เอาไว้ให้กับพี่ช่างเขาดูแลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเนี่ยเพื่อนๆคิดภาพสิ คนเราอะอารมณ์เสียตอนที่ เวลาเราโทรไปบอกให้เขามารับนะเขากำลังจะถอดอุปกรณ์ใน Farmer World นะฮะ ปรากฏว่าบอทแย่งชิงกดก่อนนะครับ เลยไม่สามารถที่จะเอา chainsaw ที่เพิ่ง craft สดๆได้มาใส่ในในพอร์ตของเขา เลยอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียใส่ผมเลยนะฮะ คนเราแทนที่จะปิดบอทให้เรียบร้อยก่อนไม่ยอมปิดนะคือบอทของน้องคูมัน มันเร็วแรงทะลุมิติจริงๆนะครับ คือเวลาจะถอดอุปกรณ์มาเพื่อที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์มาใส่เนี่ยแนะนำว่าให้ปิดบอทนะฮะอย่าทำแบบนี้นะฮะ
ว่าทำไมเรา
เฮ้ย เออ คนเรา
โอ้
คือถ้าใครสักการะพ่อปู่บ่อยๆเนี่ยพระท่านน่าจะ ฉันขนมจีนจนเบื่อเลยนะฮะ อาจัดไป กี่ชุดนะ
อ้าว
คนละเก้าชุด รวมแล้วสี่คนก็ เก้าสี่สามสิบหกชุด หนึ่งถุงมีกี่ชุด ไม่รู้
ค่ะ
อยากรู้มันอร่อยมากเลยใช่ไหม ต้องลองชิมดู มีมีแกงเขียวหวานด้วยเหรอฮะ ฮะมีแกงเขียวหวานเหรอเฮ้ยผมชอบกินแกงเขียวหวานมากนะขนมจีนแกงเขียวหวาน
นี่ของคุณ
เห็นไหมคนอารมณ์ไม่ดีฮะ มันไม่ได้หายไปไหนซะหน่อยนอกจากโดนขโมยไหนคิดมากนะเก้าชุดพร้อมแล้วนะครับ ขนมจีนไม่บ่ยั่นนะฮะถือเก้าชุดได้ดิผมกลัวเลยไหม ผมกลัว ปลาไหลครับเพื่อน
จีวรหรือว่าทั้งก็สังฆทานนะครับ แล้วก็เป็นของจากบริษัทนะครับของ ธุรกิจด็อกเตอร์นะครับแล้วเรา ถวายทั้งทำสลาทั้งก็กองซึ่งพระไตรจีวรนะครับหรือว่า
สังฆทานานิ สัพปะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติพลังภะวันตุเต
นะครับ
ถ้ามาดแม้นขอบุตร
ก็บริสุทธิ์ให้ครบ
สงสารว่ายังไม่มีมาเพื่อนๆคือถ้าเรามองเผินๆเนี่ยมันจะน่ากลัวนะ แต่ถ้าเรามองตามันดีๆเราจะรู้ว่ามันก็น่ารัก ดูดูตามันดีเพื่อน เพื่อนดูตาน้องเขานะฮะ อ่า เราจะปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระนะ ปล่อยไอ้ไหลถวายนมเส้นนะฮะ ดูสิเห็นไหมดูตามันสิมันน่ารักนะเนี่ยเห็นไหมตามันบ้องแบ้วจะตายเนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรามองไกลๆมันเหมือนงูเลยนะ เนี่ย โชคดีมีความสุขนะลูก นะผมปล่อยแล้วครับ เรียบร้อย เราก้าวข้ามความกลัวได้นะฮะเดี๋ยวต้องไปกินกาแฟก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะนอนละนะฮะจะได้หลับฝันดีนะครับสลับกันกับคนสมัยเก่าสมัยเก่านี่คือต้องกินกาแฟเพื่อจะไปทำงานของผมต้องกินกาแฟก่อนเพื่อไปหลับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันเพื่อน ระหว่างรอกาแฟนะฮะ ก็ ตอนนี้เลี้ยงวัวนะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ตกปลาตัดไม้ขุดทองนะฮะระหว่างรอกาแฟนี้ชาวนายุคใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับปกติแล้วถ้าเป็นวันธรรมดาจะจริงๆวันนี้ก็วันธรรมดานะแต่ว่าวันนี้บังเอิญว่าต้องเอารถไปซ่อมแล้วก็เอาปลาไหลเอาขนมจีนไปปล่อยเนาะ เฮ้ยไม่ใช่เอา <laughs> เอาปลาไหลไปปล่อยขนมจีนไปถวายวัดนะฮะเออนะงงนะฮะเห็นไหมมันตื่นเช้านะเดี๋ยวผมจะกลับบ้านเลยนะฮะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตผมเป็นปกติเหมือนทุกวันก็คือไปนอนต่อนะครับนะผมเองกับน้องเฟียก็ง่วงแล้วนะครับตื่นมาก็จะเข้าสู่ภาวะปกติของผมแล้วก็คือน่าจะประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าตื่นกี่โมงแล้วเดี๋ยวตื่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องเฟียจะมาเก็บบรรยากาศต่อก็ว่ากันไปนะฮะวันนี้ขอไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ ขึ้นครับนอนตื่นสายนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เท่าที่ดูก็เกือบบ่ายสองแล้วนะครับตอนแรกบอกน้องเฟียว่าเดี๋ยวหลับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะแต่ว่ามันง่วงเหลือเกินนะครับอ่ะมาดูกิจวัตรปกติผมก่อนนะฮะลงมาประมาณนี้แหละ สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงนะหลังจากนั้นผมจะตรงดิ่งเข้านี่เลยฮะนี่ห้องทำงานผมเองนะฮะ นี่นะฮะยังมืดตื้ออยู่เลย เออนะครับ ผมก็จะ ทำคลิปแรกก่อนนะฮะทำ TikTok นะครับ เป็นคลิปทุกวันที่ผมต้องทำนะ ก็คือทำคลิป TikTok เอ่อหนึ่งคลิปประมาณหนึ่งนาทีนะฮะลงทั้ง TikTok แล้วก็ลงทั้ง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็พอหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยก็มา นั่งลงทุนอีกสักสิบวินนะฮะแล้วถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะ ไปหาอะไรกินแล้วก็เตรียมการเกี่ยวกับการไลฟ์ในวันนี้ของเรานะวันนี้วันพุธด้วยนะครับอ่าเดี๋ยว ยังไง ให้น้องเฟียดูตอนทำ TikTok แล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนลงทุนเนี่ยผมขอสมาธิแล้วกันเพราะว่า มันต้องใช้สมาธิในการลงทุนแล้วมันเป็นพอร์ตจริงด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวยังไงมาดูกันนะฮะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ คุณต้นพีรพลถามว่าอาจารย์จะลงทุนในการลงทุนทางเลือกไปถึงไหน คุณต้นธีรพลถามว่าอาจารย์จะลงทุนใน จะบอกว่าก็ลงทุนไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่ โอ้ยหนังสือมาแล้ว หนังสือมานะครับ เป็นหนังสือของคุณบอยนะฮะ ผมสั่งเป็นมือสองนะ ชื่อหนังสือ Boy Office Syndrome เป็นหนังสือการ์ตูนน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ไปถามที่ร้าน ซี เอ็ด ละเขาบอกว่าเลิกผลิตไปแล้ว และไม่มีขายแล้วนะฮะ ก็เลยไปสั่งเพจของวอลแหวนเขานะฮะ ก็ได้มาโหเนี่ย หนังสือในตำนานนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู นี่ครับ นี่ครับ เล่มนี้ฮะ มีห่อว่า thank you ด้วย โอ้ นี่นี่นี่ โอ้โห สภาพยังใหม่อยู่เลยครับ คือผมไปเห็นที่ร้านอเมซอนแถวบ้านมานะฮะ ปรากฏว่าขอซื้อเขาเขาไม่ยอมขายนะครับ ก็เลยไปทักนะ คือเราเลือกอะเลือกที่จะหานะฮะ ที่ไหนก็ไม่มีขายนะช้อปป้อง Shopee ลาซาด้งลาซาด้าไม่มีขาย สุดท้ายไป search เพจของวอลแหวนแล้วได้มาเฮ้ยแล้วใหม่ด้วยนะ เฮ้ยเขารักหนังสือเขามากเลยอะนะฮะ อาจจะมีแบบว่า <laughs> นิดหน่อยเป็นกิมมิคของมือสองนะฮะนี่นะฮะ มีแบบน้ำจิ้มหกนิดนึงเห็นไหมเออนะ แต่ว่าเฮ้ยมันใหม่อยู่เลยนะเฮ้ยยังใหม่อยู่เลยอะ เนี่ยฮะหนังสืออย่างนี้ให้ดีอะดีจริงดีจริงนี่นี่นี่เพื่อนดู เป็นหนังสืออันนี้ แหมเออนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มเก่าแล้วนะฮะเนี่ยเขาบอกว่า Story by วอแหวนนะฮะ เล่มนี้นะ Boy Office Syndrome นะฮะ คือถ้าใครอยากจะฝึกอ่านหนังสือ เริ่มต้นนะเนี่ย นะเป็นแบบว่าหัดหัดอ่านก็เล่มนี้ได้เลยนะฮะผมอ่านแล้วผมยังติดใจเลยนะน้องฟีลองอ่านดูนี่เล่มนี้สุดยอด ฮาฮาจริงฮาจริง ฮาจริงเฮ้ยใหม่เอี่ยมครับ น่าจะเป็นมือสองแต่เป็นมือสองแบบว่าเก่าเก็บอ่ะมันแค่แบบนี้ขึ้นมาเฉยแต่ว่ามันใช้ได้ปกตินะฮะ แล้วก็ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะฮะยอดเยี่ยมนะฮะ เครเคร อ่ะเก็บไว้ก่อน พี่เอาหน้างบของ Excellent Coaching เนี่ยที่พี่ปิดอ่ะแล้วก็ผู้สอบบัญชีเขาเขาเซ็นงบปิดให้ไงอ่าเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสิบสามนาทีนะฮะเป็นเวลาดีเดย์มากๆเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้าผมเนี่ยวิ่งช้ากว่านี้ผมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะฮะในการวิ่งหนึ่งครั้งของผมคือประมาณสิบกิโลนะฮะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกับอีก เจ็ดแปด นาทีอะไรเงี้ยนะฮะมันจะทำให้มันมืดมากนะครับแล้วก็แถวนี้ยังไม่มีไฟนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องวิ่งประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาปกติของผมนะคือวันหนึ่งผมก็จะ cardio โดยการวิ่งอีกวันหนึ่งผมก็เว้นในเรื่องของการยก weight อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งในการวิ่งนะเดี๋ยวเจอกัน ไปเลย คือคนวิ่งเหนื่อยแล้วนะ คนวิ่งไปด้วยถ่ายไปด้วยเหนื่อยกว่าเพื่อน วิ่งตามมา เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มสามสิบสามนาทีนะฮะก็วันนี้เป็นวันพุธผมก็เลยต้องมาเตรียมทำ Live Unlock นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะทำ Live Unlock อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับก็ดีเลยนะน้องเฟียเจมาเก็บบรรยากาศว่าเออผมเตรียมตัวไลฟ์ยังไงนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนไลฟ์ที่ผมจะต้องมาเซตค่าเซตกล้องต่างๆนะครับรวมถึงก็เตรียมข้อมูลต่างๆไว้นะฮะเพื่อที่จะบรรยายให้เพื่อนฟังด้วยนะครับยังไงก็ฝากน้องเฟียเก็บบรรยากาศแล้วกันนะฮะแล้วก็ระหว่างที่ผมไลฟ์อยู่จะมาเก็บบรรยากาศยังก็ได้นะฮะตามสบายนะครับฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เลิศได้อยู่นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเอาฉากมาตั้งเป็น green screen ไว้ตรงนี้นะ เออก่อนอื่นเราต้องไปหาฉากก่อนสิ อ่าต้องหาฉากก่อน ฉากอะไรดีวะ เอาฉาก หน้าต่างมาไหมมา ใช่ไหม พบกับผมเนี่ยนามเทรดเดอร์แล้วนะครับวันนี้มาในลุคห้องสมุดนี่นะเป็นไงภาพสวยไหมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะฮะในวันที่ สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาก่อนเวลาตั้ง สิบ นาทีภูมิใจเล็กๆนะครับก่อนอื่นฮะเรามาทักทายเพื่อนที่เข้ามาก่อนล่วงหน้านะฮะคนแรกครับคนนี้เลยฮะคุณบอสซ่าพาป่วนสวัสดีครับนะฮะมาตั้งแต่ทุ่มห้าสิบมาก่อนเวลาผมหนึ่งนาทีสุดยอดนะครับอ่าเพื่อนทาง Facebook ก็มาแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับก็จบเรียบร้อยนะฮะถึงต่อไปเป็นเวลาพักผ่อนผมละก็คือการนั่งกินข้าวนะฮะแล้วก็มีน้องๆหลายคนก็มากินข้าวด้วยกันแล้วก็มาเมาส์มอยกันนะฮะรวมถึงอาจจะต้องมาตอบแชทเพื่อนๆนะในกรณีที่เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Farmer World นะกลุ่มนิรนามเทรดเดอร์กลุ่ม Freedom Trader กลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Face กลุ่มอะไรก็ตามนะฮะก็ตามนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอกินข้าวเสร็จผมก็จะไปทำบัญชีรายวันนะฮะส่วนบุคคลเพื่อที่จะดูว่าเออวันนี้เราจ่ายอะไรไปบ้างนะฮะเสร็จปุ๊บก็อาจจะนั่งลงทุนเพิ่มอีกสักสิบวินนะครับสิบวินเสร็จปุ๊บก็วางแผนทำงานเผื่อวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็นอนก็น่าจะเข้านอนประมาณสักตีสองตีสามประมาณนี้นะฮะอันนี้คือกิจวัตรประจำวันของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะฮะตอนนี้น้องเฟียก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนแล้วนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะหวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับสำหรับ กิจวัตรของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะตามติดชีวิตนิรนามนะครับ เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม และน้องเฟียได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนดูอีกครับแล้วเราเจอกันในคลิปครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ